สุขประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้สรุปมาตรการคร่าวๆในเบื้องต้นที่จะให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะครับโครงการแรกเลยก็คือเงินเยียวยาเราชนะนะครับก็จะให้เพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2งวดนะครับงวดที่1 1,000 และงวดที่2 1,000 นะครับรวมเป็นคนละ 2,000 บาทนะครับแล้ว ว่าจะโอนให้เมื่อไหร่นะครับยังไม่มีการแจ้งแต่เชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็จะได้ต่อเนื่องจากเงินเราชนะเดิมนะครับเราชนะเนี่ยเราได้คนละ 7,000 อยู่แล้วนะครับก็จะได้เพิ่มอีกคนละ 2,000 รวมเป็น 9,000 บาทแล้วก็มีเวลาใช้เงินไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี้ โครงการที่2ที่จะได้เพิ่มนะครับก็คือเงินเยียวยาม33 เรารักกันสำหรับพี่น้องผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับม33 เรารักกันเนี่ยเดิมได้คนละ 4,000 ก็จะได้เพิ่มอีก 2,000 บาทรวมเป็น 6,000 บาทนะครับก็โอนให้น่าจะเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีเวลาใช้เงินไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี้ อันนี้เป็น2โครงการเรียกว่าเร่งด่วนเลยนะครับที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเงินจะโอนเติมเข้ามาในแอปเป๋าตังของท่านโดยอัตโนมัตินะครับส่วนจะโอนวันไหนเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามีรายชื่อมีระบบการโอนเงินมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็ทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ส่วนในระยะต่อไปนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับซึ่งความพิเศษของคนละครึ่งเฟส3ก็คือ จะให้เงินช่วยเหลือในการซื้อสินค้า คนละไม่เกิน 3,000 บาทนะครับคือคนละครึ่ง เฟส1กับเฟส2เนี่ยได้ คนละ 3,500 นะครับคนละครึ่งเฟส3เนี่ยก็น่าจะเริ่มกรกฎาคม 64 นี้แล้วก็มีเวลาใช้สิทธิ์ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคม 64 ก็จะได้สูงสุดคนละ 3,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ คนละครึ่งเฟส1เฟส2เนี่ยมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ15ล้านคน ส่วนเฟส3นี้เนี่ยเห็นว่าเตรียมไว้ว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณ31ล้านคนนะครับส่วน15ล้านคนที่ ได้สิทธิ์ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วเนี่ย ต้องลงทะเบียนใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่า คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วว่ามีการรับในการลงทะเบียนเพิ่มอีก16ล้านคนรวมเป็น31ล้านคนตรงนี้ยังไม่มีการชี้แจงรายละเอียดออกมานะครับก็คงต้องรอในเร็วๆนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวจะคงจะมีการชี้แจงเพราะว่าคนละครึ่งเฟส3นะครับก็น่าจะเริ่มก็คือกรกฎาคม64ก็ยังมีเวลาในการเตรียมตัวลงทะเบียนคือตอนนี้เนี่ยเฉพาะหน้าคือช่วยเติมเงินในเรื่องของเราชนะแล้วก็ม33เรารักกันในช่วงนี้ไปก่อนนะครับส่วนคนละครึ่งเฟส3เตรียมไว้กรกฎาคมเริ่มต้น เช่นเดียวกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับเงินเติมเงินเข้ามาในบัตรเพิ่มอีกเดือนละ200 บาท นะครับซึ่งตามแผนเนี่ยก็จะเริ่มเติมให้ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับกรกฎาคม200นะครับ สิงหา200กันยา200ตุลา200พฤศจิกา200และธันวาคม200นะครับก็ได้6เดือนนะครับได้เติมเงินอีกเดือนละ200บาทใช้ในการจับจ่ายซื้อของจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนการลงทะเบียนใหม่นั้นตอนนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะครับตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ย ทางภาครัฐนะครับก็จะมีโครงการในเรื่องของการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและอยู่ในกลุ่มเปราะบางที่อาจจะลำบากมากกว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้สนับสนุนค่าครองชีพนะครับเดือนละ200 บาทเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับก็คือตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม64ตรงนี้ยังไม่มีการระบุรายละเอียดนะครับว่าจะให้เงินกับใครบ้างและวิธีการให้เงินจะเป็นแบบไหนจะต้องลงทะเบียนหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะติดตามรายละเอียดและไล่เลียงให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นโครงการใหม่น่าสนใจนะครับชื่อว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุน e-voucher e-voucher ก็คือเหมือนคูปองที่ผ่านมาทางมือถือเราเนี่ยให้กับประชาชนใช้ในการซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวันนะครับแล้วก็จะได้สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะครับอันนี้เป็นในส่วนของ เงินเยียวยาพิเศษนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะได้สิทธิ์เมื่อประชาชนใช้จ่ายกับร้านค้าดังกล่าวนะครับก็คือร้านค้าที่จดทะเบียนไว้นะครับก็จะได้รับ e-voucher จากรัฐบาลนะครับแล้วโครงการนี้เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะเริ่มในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 เช่นเดียวกัน สรุปเบื้องต้นก็คือวันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการอนุมัติเงินเยียวยามาเรียกว่า หลายรูปแบบหลายกลุ่ม ที่ได้ตอนนี้ ในระยะเร่งด่วนนี้เลยก็คือเงินเยียวยาเราชนะ ได้เพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท เงินเยียวยาม.33 เราละกันได้เพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะโอนให้ในแอปเป๋าตังเร็วๆนี้ ส่วนระยะต่อไปก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 64 ก็จะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับให้สูงสุดคนละ 3,000 บาทนะครับได้สิทธิ์ 31 ล้านคน รวมถึงการเติมเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอีกเดือนละ 200 บาทตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 64 แล้วก็มี โครงการนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้นี่แหละก็จะสนับสนุนเป็นเงินช่วยเหลือในการซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มนะครับส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดถึงคุณสมบัติว่าใครจะได้รับสิทธิ์นะครับและจะต้องลงทะเบียนอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจะมาไล่